สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เขาคิดยังไงสำหรับตัวเราเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเขาคิดยังไงไพ่ใบแรกคือไพ่ใบนี้เลย Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords แปลว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะแบบเหมือนค่อยๆมีการปล่อยวางความรู้สึกกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นหลังจากเหตุการณ์นะครับหรือความรู้สึกที่เรากับเขาอาจจะมีปัญหาความทุกข์ใจวิตกกังวลในอดีตเนี่ยกำลังจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะมันหมายถึงไพ่ของการเยียวยาการปล่อยวางการละทิ้งนะครับการเผชิญหน้ากับความจริงหรือเขาอาจจะอยากให้เราเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นเพื่อที่เรากับเขาจะได้มีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นบอกไว้ก่อนว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยมีไพ่เสียอยู่แค่ใบเดียวคือไพ่สี่ถ้วยจริงๆสี่ถ้วยก็ไม่ได้เสียมากหรอกมันแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เราอาจจะแบบน้อยบ้างอะไรบ้างแต่ตามจริงแล้วอะความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมันมีไพ่ใบนี้คือ Two of Cup Two of Cup แปลว่าอะไรแปลว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มกันและกันได้มันหมายถึง soulmate นะเพราะอะไรครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักของคุณตอนนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคเป็นตำแหน่ง อุดมเกณฑ์และยังเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าสิงหเกณฑ์นะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับดวงชะตาเนาะก็อยากจะบอกว่าเต็มที่มากๆเพราะดาวราหูย้ายไปละทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบรรเทาและลงตัวสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนแบบสุดๆเลยนะครับไม่ใช่แค่2ถ้วยมาแปลว่าตัวคุณเองอ่ะยังมีไพ่แบบนี้นะราชินีถือไม้กับราชาถือไม้มาในสำรับเดียวกันนะครับมันก็หมายถึงว่าเรากับเขาเนี่ยมันมีโอกาสมีแนวโน้มของความคิดแนวโน้มทัศนคติเนี่ยไปในทางเดียวกันที่ดีมากๆเลยนะครับมันเป็นไพ่ไม้เท้าเหมือนกันราชาถือไม้นะครับก็คือคนที่มี passion มีความรู้สึกมีการเติบโตมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีนะแล้วก็มีการวางแผนมีการวางระบบในเรื่องของ Relationship มองถึงอนาคตนะครับหรือการเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันบริหารจัดการเรื่องของ passion ตัวเองได้ดีควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกที่ดีถึงแม้ passion จะมากแต่ควบคุมได้ประสบความสำเร็จดีนะครับและต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มความรู้สึกในความคิดที่เหมือนกับตัวของเขาด้วยนั่นก็คือตัวเราเองนะครับราชินีถือไม้มาราชินีถือไม้คืออะไรคือคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะครับมีความเป็นผู้นำบ้างในเรื่องของความรู้สึกคือหมายถึงว่าคำว่าเป็นผู้นำในเรื่องของความรู้สึกแปลว่า สามารถที่จะมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่โลเลไม่ลังเลไม่สงสัยจนเกินไปนะครับจริงๆชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยพื้นนิสัยของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างลังเลนะครับแล้วก็ค่อนข้างดูแบบ เซนซิทีฟง่ายนะครับนิดนึงอันนี้ก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองนั้นมีสติกับการคิดการตัดสินใจให้มันแบบคงเส้นคงวาแล้วเราจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นและราชินีถือไม้ยังหมายถึงว่าเขาคิดว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะครับมีการสะกดใจเขาได้มันทำให้คุณ เขาหรือคุณอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความหวั่นไหวซึ่งกันและกันได้อะนะครับอยู่ใกล้ก็ใจเต้นอยู่ใกล้ก็มีความรู้สึกแบบ มี passion มีความรู้สึกที่ดีๆมีความรู้สึกน่าหลงไหลนะครับกับความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นเห็นไหมครับมันก็เลยตอบโจทย์กันและกันได้ดีขึ้นก็เลยทำให้เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มของความรู้สึกที่เป็นความรักที่เป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันถ้าคุณคิดในสิ่งเดียวกันกับเขาคิดน่ะนะครับและเป็นการต่อยอดเป็นการพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วทำให้ความรักของเรานั้นเติมเต็มกันและกันที่ดีมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นยั่งยืนแล้วก็เป็นโซเมตกันเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันเนาะมันก็เป็นอะไรที่สามารถตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกและสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะมีโอกาสที่ความรักของคุณนั้นจะมีความ successful ได้ถึงขั้น มั่นหมาย commitment หรือมีงานแต่งงานเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับเป็นหนึ่งในราศีที่มีความรักความสัมพันธ์ที่พุ่งมากๆพุ่งแรงมากๆนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภความรักที่ดีแล้วก็มีความสำเร็จมันเป็นแบบจุดพีคที่สุดและ ดีที่สุดสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับแต่อยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะยังอยู่กับคุณไปจนถึงสงกรานต์ปี 2567 ก็คือปีหน้านะครับอันนี้ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดีแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นเติบโตดีขึ้นนะครับส่วนใครนะครับที่อาจจะยังมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะยังมี ปัญหาบ้างน้อยบ้างหรืออาจจะยังมีความรู้สึกที่เขายังไม่เติมเต็มอย่างที่ไพ่บอกไม่เป็นไรนะครับให้เราค่อยๆฟื้นฟูตัวเองนะให้เราค่อยๆฟื้นฟูตัวเองโดยการที่เราอาจจะต้องพยายามเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองใหม่ซะอะไรที่เรากำลังคิดว่าเขาไม่รักอะไรกำลังเป็นอุปสรรคที่คิดว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบเขาไม่อยากมีเราหรือเขาไม่ว่างเขาไม่สนใจเราให้เราเปลี่ยนแปลงใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแต่ไม่ต้องเปลี่ยนมากจนเป็นไม่เป็นตัวของตัวเองคำว่าเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงความคิดอะไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของเรานะ เราต้องคงความเป็นตัวตนของเรานะครับแต่เราแค่เปลี่ยนความคิดของเรานิดนึงนะเช่นคิดว่าเขาไม่รักคิดว่าเขาไม่ชอบคิดว่าเขามีคนอื่นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ toxic ทั้งนั้นเลยกับ relationship นะครับเนาะประมาณนั้นคืออยากจะบอกว่า เราต้องพยายามปรับมุมมองปรับ mindset ของเราใหม่จูนใหม่นะครับเด็กถือถ้วยมาคุณต้องทำให้ตัวเองร่าเริงทำให้ตัวเองสดใสทำให้ตัวเองมองโลกในแง่ดีนะครับราชินีถือถ้วยมา ดูอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมันจะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์แล้วมีภาพลักษณ์มีความจำหมายถึงภาพจำที่ดีสำหรับตัวเขาอะเนาะมันจะเป็นเสน่ห์มากๆกับการที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ยดึงดูดใจกันที่ดีมากๆมีวงล้อแห่งโชคลาภนะครับวงล้อแห่งโชคชะตามานะแปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยเป็นจุดพีคและไคลแม็กซ์มากๆสำหรับทั้ง Lucky in Love แล้วก็ Lucky in Game นะครับมีโอกาสมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงมากๆเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ใบนี้นะครับ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มของความลงตัวมีโอกาสที่ความรักนั้นจะกลับมา คืนดีกันเข้าใจกันหรือลงเอยกันได้ด้วยดีโอกาสของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้คุณพยายามเตรียมตัวรับมือโดยการที่เราต้องเปิดมุมมองปรับความคิดใหม่แบบที่บอกไปเลยนะครับแล้วคุณจะได้โอกาสดีๆจากในเรื่องของจักรวาลที่เขาจะ เหวี่ยงมาให้เราอีกครั้งหนึ่งเนาะ ไพ่ถึงดีเกือบหมดเลยนะครับมีไพ่เสียนิดนึงคืออารมณ์ความรู้สึกของเรามันอาจจะเป็นที่ดาวประจำตัวของเราเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในจุดที่มันอาจจะเป็นจุดอับของดวงชะตาในบางครั้งนะครับอันนี้ดาวประจำตัวของเราเดินเพียงรายเดือนเนาะแค่ไม่ถึงเดือนเดียวก็ดีขึ้นอันนี้เราก็ต้องพยายามฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกไพ่บอกว่ามันมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วดังนั้นชาวเมถุนก็เปิดรับเปิดกว้างซะนะครับเรามีโอกาสที่จะเป็นคู่ของเขาแล้วเรามีโอกาสที่จะแบบเหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเนาะเราก็แค่ต้องทำทุกอย่างให้ดีพอแล้วก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยพยายามเข้าใจเรียนรู้กันและกันให้มากเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเป็นเด็กธาตุดินธาตุดินคือการเก็บเล็กผสมน้อยเอาง่ายๆนะครับธาตุดินมันก็คือวัตถุมันก็คือสิ่งของมันก็คือเงิน นะครับให้เรานึกถึงสมัยก่อนตอนเป็นเด็กเราหยอดเงินทีละบาททีละบาททีละบาทนะครับมันคือการสะสมถูกไหม นะครับมันก็คือแบบนั้นนั่นแหละเด็กถือเหรียญเราก็ต้องพยายามเห็นคุณค่าของความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วก็ต้องพยายามประคับประคองไปนะครับแล้วก็ต้องมองโลกในแง่ดีให้มันมากขึ้นเนาะมันถึงจะทำให้ทุกอย่างนั้นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเราอยากได้พลังงานบวกเราอยากได้ไพ่บวกเราก็ต้องพยายามไม่คิดลบเนาะหลายคนเนี่ยอยากให้ไพ่ดีแต่ตัวเองอะคิดลบอยู่ตลอดเวลาอยากให้ไพ่ดีไพ่ดีไพ่ดีแต่ไพ่อะพอบางทีไพ่มันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเราก็คิดลบเห็นไหมครับแล้วเราจะดีได้ยังไงล่ะในเมื่อความคิดของเรายังคิดในแง่ลบอยู่เลยไปคิดว่าไพ่ร้ายคือไพ่ไม่ดีจริงๆไพ่ร้ายไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะครับมันก็แค่ไพ่ที่เขาเตือนว่าเราอย่าทำแต่เรากลับไปคิดว่ามันร้ายจริงๆมันไม่ได้ร้ายหรอกเราก็แค่อย่าทำเห็นไหมครับก็แค่นั้นเองเนาะเหมือนเราขับรถเขาก็บอกว่าเนี่ยระมัดระวังนะขับอะไรอย่าขับรถเร็วนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้แช่งให้คุณเกิดอุบัติเหตุถูกไหมเขาก็บอกว่าระวังนะขับรถขับลาอะไรอย่างเงี้ยนะบนท้องถนนก็ต้องดูแลทำตามกฎจราจรเห็นไหมครับเขาก็เตือนแบบนั้นน่ะผมก็เตือนไพ่แบบนั้นนั่นแหละไม่ได้แปลว่า จะทำให้ทุกอย่างมันดูแย่อันนี้เราก็พยายามแยกแยะให้ออกเนาะประมาณนี้แล้วก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเกินไปเนาะความอดทนความพยายามของคุณน่ะมันมีชัยชนะมันมีความสำเร็จมันอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคบ้างในบางคนนะครับมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะราบเรียบและราบรื่นเนาะแต่จุดเป้าหมายเนี่ยความสำเร็จน่ะเหมือนกันแต่อุปสรรคในระหว่างทางมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะบางคนใช้ความนอยเพราะบางคนใช้ความอดทนบางคนใช้ความพยายามถูกไหมมันต่างกันนะ ถูกไหมครับบางคนเรียกร้องเสมอๆนะด้วยการที่อยากจะให้เขามาใส่ใจมาดูแลกับเราโดยการเรียกร้อง คือบอกว่าการเรียกร้องอ่ะถ้าเราแค่เรียกร้องในจุดที่เขาอยากให้เขาสนใจเราบ้างอ่ะ เอาแต่พอดีอ่ะมันก็ได้นะแต่ถ้าเรียกร้องแบบโอ้ยงอนข้ามวันข้ามคืนอันนี้ก็ไม่โอเคไม่ work เนาะแต่ถ้าเกิดเราแบบใช้ความอดทนความพยายามกับการที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่บอกว่าเราต้องเปิดโลกนะครับเราต้องพยายามอดทนเข้าใจเก็บเล็กผสมน้อยเราต้องแก้ไขปัญหาสิ่งที่คุณทำนะครับเราต้องแก้ไขปัญหามันถึงจะแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดถูกต้องถูกไหมถ้าเราไปนอยนี่ยิ่งซ้ำไปใหญ่ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดูโอเคเลยนะครับอยากจะบอกว่าการนอยเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้านอยเล็กๆน้อยๆอ่ะโอเคพอได้แต่ถ้านอยแบบข้ามวันข้ามคืนนอยแบบ ประชดประชันอ่ะอันเนี้ยไม่โอเคไม่ work นะบอกไว้ก่อนนะครับเนาะประมาณนั้นเราก็พยายามเอาแต่พอดีมันถึงจะเป็นอะไรที่เป็นแนวโน้มทิศทางที่แก้ไขสถานการณ์ได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ ไพ่ก็เตือนไว้ประมาณนี้นอกนั้นก็โอเคเนาะยังไงเราก็มีโอกาสได้ commitment มีโอกาสได้โอกาสดีๆเข้ามาและเรากับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ของคนรักที่ดีต่อกันก็ยินดีกับชาวเมถุนลัคนามิถุนด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ